ก็สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมนายจิรายุธร พรหมธารีนะครับ PT5501 นะครับภาควิชาเทคโนโลยีการพิมพ์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเกี่ยวกับโปรแกรม iPhoto เบื้องต้นพื้นฐานนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาของมันนะครับ โปรแกรม iPhoto นะครับ โปรแกรม iPhoto นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ มีความพิเศษเกี่ยวกับการจัดเก็บรูปภาพ ตกแต่งรูปภาพ แล้วก็เกี่ยวกับพวกทำสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เป็นต้นนะฮะ อันดับแรกนะครับ นี่นะครับการเก็บอัลบั้มนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของโปรแกรม iPhoto นะครับ ก็คือการจัดเก็บที่เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้า Windows เนี่ย การจัดเก็บรูปภาพเนี่ยไม่ว่าจะดึงมากี่ครั้งเนี่ย ภาพก็จะออกไปอย่างหน้าเดสก์ท็อปเสมอนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบโปรแกรม iPhoto ใน MacBook เนี่ย ไม่ว่าเราจะดึงไปกี่ทีกี่ทีเนี่ย ภาพก็จะอยู่คงเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นต้น นี่ครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงการตกแต่งภาพนะครับ วันนี้เราก็อันนี้นะครับ edit นะครับ อันนี้นะครับก็คือ quick fix อันนี้นะครับ rotate นะครับ ก็คือการหมุนภาพนี่นะครับ ต่อไปก็คือ enhance นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือการทำให้ภาพสว่างขึ้น ต่อไป fix red eye นะครับ ก็คือการ ลดตาแดงนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพมาเนี่ย เวลาที่มันแฟลชเข้าตาเนี่ยนี่นะครับ เราก็จะใช้อันนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่กดใช้เนี่ย เรากดไปที่คลิกที่ done ต่อไปก็คือ strengthen นะครับ ก็คือการปรับองศาของภาพนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือการ crop ภาพ crop ภาพที่เราอยากให้มันแบบสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ crop ภาพไปที่หน้ารูปภาพคนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ขนาดของมัน นะครับ เราก็สามารถเลือกปรับได้ หรือถ้าไม่เลือกแล้วก็กด done นี่นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ crop ภาพเสร็จ โอเค อันนี้นะครับก็คือการ retouch นะครับ ก็คือเวลาที่เราถ่ายภาพคนแล้วแบบเห็นสิว เห็นฝ้า เห็นกระนะครับ อันนี้ก็สามารถทำให้หน้าใส หน้าภาพ รูปภาพหน้าใสได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค done ครับ ต่อไปนะครับก็คือ ต่อไปเราก็จะไปเลือกกันที่ Effect นะครับ อันนี้คือ Lighten คือปรับภาพให้มันขาวขึ้น ส่วนนี้ก็คือปรับภาพให้มืดลง ครับ นี่ก็คือ ภาพ ความให้มันเข้มขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อมาก็คือให้มันร้อนอบอุ่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ และข้อดีของโปรแกรม iPhoto เนี่ย คือสามารถเวลาที่เราตกแต่งภาพได้แบบหนักขนาดไหนนะครับ อย่าง Black and White Sepia อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภาพเนี่ย ถ้าเราตกแต่งเสร็จเนี่ย เราไม่อยากจะเอาอ่ะ เรากดไปที่ Revert to Original นะครับ ปุ๊บภาพก็จะมาเป็นคงเดิม ครับผม ต่อไปนะครับไปดูที่ Adjust เนี่ยโปรแกรม iPhoto เนี่ยก็คือเป็นการตกแต่งภาพที่สำหรับ Professional Special แบบคนที่เก่งๆแล้วนะครับ ก็วันนี้เราผ่านข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อไปนะครับก็คือโปรแกรม ที่มันแบบตกแต่งพวกสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ มี book มีการ์ด มีปฏิทินอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกไปที่ book ก่อนละกัน โอเค นะครับระหว่างรอ นี่นะครับ รูปแบบต่างๆนะครับของโปรแกรม iPhoto ใน book นะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกรูปแบบมา โอเค อันนี้เลยละกัน นี่นะครับ กดไปที่ Create นะครับ มุมล่างขวาสีน้ำเงิน รอสักครู่นะครับ มาแล้ว นี่นะครับก็คือรูปแบบต่างๆนะครับของ book ครับ ของ photobook นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเลือกชิ้นหนึ่ง โอเค มาแล้วนี่นะครับก็จะเป็น photobook ต่างๆนะครับ เวลาที่เราจะเอาภาพลงนี่นะครับเราก็ลากคลิกลากเลย โอเค คือข้อดีของมันเนี่ยก็คือแบบว่าเวลาที่เราต้องการจะจัดเก็บรูปภาพดูเป็นครอบครัวอัลบั้มนะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถดูรูปภาพได้ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะข้ามไปที่สื่อสิ่งพิมพ์ประเภทอื่นๆอันนี้ครับก็เป็นการ์ด เวลาเราจะทำการ์ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบวาระต่างๆนะครับ นี่รูปแบบก็จะเหมือน book เหมือนกัน มีให้เราเลือกหลายๆอย่างเลย ยกมายกตัวอย่างมารูปแบบหนึ่งโอเค create เหมือนเดิมครับ นี่นะครับก็ book การ์ดเนี่ยก็สามารถมีข้อความให้เราเลือกใส่ได้ นี่นะครับ นี่ใส่ข้อความแบบต่างๆได้โอเค ส่วนภาพก็สามารถลากลงอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันครับ ใช้โปรแกรมง่ายๆต่อมา ผมก็จะไปที่ปฏิทินนะครับ Calendar นี่นะครับ รูปแบบปฏิทินนะครับ โอเค เหมือนกันครับ ใช้งานเหมือนกัน มีรูปแบบให้เลือกแล้วเราก็กดคลิกเลือก ผมก็เอาตัวอย่างนี้แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็คือการเริ่มของเดือนนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีบอกเดือนต่างๆ อันนี้ก็เป็นปี นี่ก็คือหมายเลขปีนะครับ โอเค โอเคครับ นี่นะครับ ปฏิทินที่เราเลือกมานี่ครับ มีหลายเดือนหลายนี่มาก เราเลือกรูปแบบได้เลยว่าเราจะใช้แบบไหน คลิกไปที่อันนี้แล้วกัน นี่นะครับ รูปแบบปฏิทิน โห สวยมาก นี่ครับ รูปภาพเหมือนกันครับ ลากลง ปรับขนาดได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกได้เลย โอเค แค่นี้เบื้องต้นโอเคครับ ก็โปรแกรม iPhoto เนี่ยก็สามารถเวลาที่เราตกแต่งรูปภาพได้เนี่ยเราสามารถเลือกแชร์ไปใน Facebook อีเมลให้คนที่เรารักหรือว่าครอบครัวของเราแบบตอนว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ได้นะครับโอเคเป็นต้น ก็นะครับโปรแกรม iPhoto เนี่ยเป็นโปรแกรมที่แต่งรูปภาพให้กับคนที่แบบ ต้องการรูปภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่ารูปภาพมันจะถ่ายออกมาไม่ดียังไงนะครับ ก็ไงนะครับผมนายจิรยุทธ พรหมธารีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ผมก็ขอให้สนุกกับการ ทำโปรแกรม iPhoto ให้สนุกสนานนะครับผมขอบคุณมากครับ